ครับเรียน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูกิจ ลิมปิจำนงครับ ท่าน ผู้อำนวยการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ชวลี มัทรรอง ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รวมทั้ง สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มีโอกาสต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการ และผู้บริหารจาก สวทช.นะครับรวมทั้งสื่อมวลชนทุกท่าน ในพิธีการลงนาม บันทึกความเข้าใจด้านการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติร่วมกับ กองทัพเรือ ในวันนี้นะครับ โดยตัวของผมเองก็ได้รับมอบหมายจาก ผู้บัญชาการทหารเรือให้เป็นผู้รับมอบอำนาจให้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนทุกท่านในที่นี้ว่า กองทัพเรือของเรานะครับ ถ้าโดย ท่านจะทราบในเรื่องของภารกิจหน้าที่หลักของเราก็คือเป็นงานทางด้านความมั่นคง นะครับด้านการป้องกันประเทศเป็นหลัก แต่ว่าในการทำภารกิจของเราตรงนี้นะครับเราก็มีความตั้งใจว่า ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์หรือว่ากระบวนการปฏิบัติงานของเราเนี่ยจะต้อง สร้างความพึงพอใจให้กับ ประชาชน นะครับ ตาม มอตโต้ที่เราได้กำหนดไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติภารกิจของเราว่าเราจะเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ นะครับ หนึ่งในแนวทางปฏิบัติงานของเรา นะครับก็คือ เราบอกว่าเราจะเป็นกองทัพเรือที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับก็ หรือว่าเรามีนโยบายที่เราเรียกสั้นๆว่า Green Navy นะครับในในคำว่า Green Navy เนี่ยก็มีอีก เจ็ดส่วนย่อยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเราจะเป็น Green Ship Ship คือเครื่องมือในเครื่องมือหลักในการทำงานของเรานะครับเราจะมี Green Office นะครับ เราจะมี Green Environment นะครับใน สภาพแวดล้อมในการทำงานเราจะต้องไม่ ทำให้เกิดมลภาวะเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมในการทำงานของเรา นะครับอันหนึ่งที่เรา ปฏิบัติงานอยู่แล้วเราประสบปัญหาอยู่ก็คือว่า ในเรือรบนะครับก็ ก็จะมีสิ่งที่ถูกของเสียบางอย่างที่ถูกถ่ายเทขึ้นจากเรือแล้วก็นำไปกำจัดนะครับ อันหนึ่งที่สำคัญก็คือพวกบรรดาน้ำที่ตกค้างอยู่ในท้องเรือ น้ำนี้ก็อาจจะมาจาก การทำกิจกรรมต่างๆนะครับ หรือว่าจะเกิดจากการรั่วไหลของ น้ำ จากท่อทางต่างๆ แล้วก็ตกสู่ท้องเรือ ซึ่งเกิดการปนเปื้อนกับ จะเป็น น้ำมันหล่อลื่นหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าคราบสิ่งสกปรกต่างๆในเรือนะครับ ของพวกนี้ จะต้องถูกถ่ายขึ้นจากเรือนะครับ เวลาเรือเดินทางไปในทะเลเราไม่สามารถถ่ายเทสิ่งนี้ออกสู่ท้องทะเลได้เพราะจะผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งเรือจอดที่บนฝั่งเนี่ยก็มีการสูบถ่ายขึ้นแล้วก็ต้องมีการกำจัดให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมก่อนที่จะถ่ายเทสู่สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะครับก็ กระบวนการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็ทราบอยู่ว่าก็เราสามารถที่จะ นำเทคโนโลยีที่มีอยู่ ในปัจจุบันเนี่ยมาใช้งานได้ แต่ว่าก็เป็นเทคโนโลยีที่เรานำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งก็จะเป็นภาระในเรื่องของงบประมาณ นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะมี ข้อสงสัยอยู่ว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลของเทคโนโลยีจากต่างประเทศเนี่ยจะเหมาะสมกับ สิ่งแวดล้อมของเราหรือไม่ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่น เรื่องอุณหภูมิเรื่องความชื้นเรื่องสภาพดินน้ำต่างๆในประเทศเราก็อาจจะแตกต่างจากผลงานวิจัยของต่างประเทศนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของแนวความคิดที่ว่าถ้าเราสามารถหา องค์กร ภาคีต่างๆเนี่ยมาร่วมกันทำวิจัยเพื่อให้ได้ solution ที่เหมาะสมสำหรับ บ้านเราจริงๆนะครับ ก็น่าจะเป็นผลดีในเชิงของประสิทธิผลประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหา ในขณะเดียวกันก็จะเป็นการลดการพึ่งพาต่างประเทศด้วย แล้วอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการ พัฒนาหรือสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ถ้าหากว่าเราสามารถพัฒนาไปสู่ การผลิตที่เป็นสเกลใหญ่แล้วก็สามารถเผยแพร่สู่ต่างประเทศได้รวมทั้ง อาจจะสามารถใช้ในภาคส่วนอื่นในประเทศได้ด้วยนะครับ เพราะว่า ผู้ที่ใช้เรือใช้ทะเลผู้ใช้แม่น้ำในในประเทศไทยเราก็ไม่ได้มีแต่เฉพาะกองทัพอย่างเดียวนะครับก็ภาคเอกชนภาคประชาชนทั่วไปก็จะสามารถนำผลงานวิจัยตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย แล้วก็ประโยชน์โดยรวมก็จะเกิดขึ้นกับประเทศของเรา นะครับ ก็ ชื่อของสวทช.ก็ ปรากฏขึ้นมาในวงความคิดของเราเป็น ลำดับแรกนะครับ เพราะว่า ทุกท่านทราบดีว่า สวทช.ก็เป็นแหล่งรวมของผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ก็ ก็เริ่มกระบวนการในการ ติดต่อประสาน เพื่อ ศึกษาว่าความเป็นไปได้ในการที่เราจะมีความร่วมมือกันนำไปสู่เป้าหมายเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ เมื่อเกิดความมั่นใจแล้วก็ กระบวนการทางธุรการที่ เรา ขออนุมัติทางกองทัพเรือว่าเราอยากจะมีความร่วมมืออย่างเป็นทางการกับทางสวทชนะครับซึ่งก็ได้รับความกรุณาจากทางท่านผู้อำนวยการสวทชผู้บริหารแล้วก็ ทีมงานวิจัยของสวทชนะครับ ช่วยกันทำให้ พวกเราบรรลุ วัตถุประสงค์คือทำให้เกิดความร่วมมืออย่างเป็นทางการขึ้นในวันนี้ นะครับก็ ผมก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติที่ ได้มาทำหน้าที่เป็นผู้ลงนามในบันทึกความเข้าใจฉบับนี้แล้วก็เชื่อมั่นว่าโดยศักยภาพของสวทช นะครับเชื่อมั่นใน เรื่องของ ความตั้งใจของนักวิจัยนะครับว่าเมื่อ เรา รวมแรงกันแล้วเนี่ยเราจะสามารถสร้างสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับประเทศชาติของเราได้ต่อไป ก็ สำหรับ การลงนามการจัดพิธี ลงนามในวันนี้นะครับจะ เกิดขึ้นไม่ได้ในวันนี้ถ้า ไม่ได้รับความสนับสนุนจากทีมงานท่านของสวทชนะครับแล้วก็ทีมงานของกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือผมก็ขอขอบคุณทางส่วนเตรียมการทั้งสองส่วนทั้งสองหน่วยงาน ที่ทำให้เกิด กิจกรรมอันนี้ขึ้นได้อย่างสวยงามนะครับขอขอบคุณท่านสื่อมวลชน ทุก สาขานะครับที่ ให้ ความสนใจที่มาทำ ข่าวสารแล้วก็เผยแพร่กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ ทางเจ้าของสถานที่คือ ราชนาวิกสภากรมยุทธศึกษาทหารเรือที่อนุญาตให้เราใช้สถานที่ตรงนี้เพื่อ บันทึกความทรงจำที่ดีของเรา ต่อไปแล้วก็เชื่อมั่นว่า พวกเราจะ ก้าวเข้าไปสู่ เป้าหมายหลักชัยที่เราตั้งเป้าไว้ได้อย่างสวยงามแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านพลเรือตรีกฤษ จันทรพงศ์